เรื่องนิราศภูเขาทอง สวัสดีจ้า และเมื่อเจอพี่ขนมตาลแล้วล่ะก็ แน่นอนที่สุดว่าน้องๆทุกคนจะได้รับความรู้จากวิชาภาษาไทยกันอย่างเต็มอิ่ม คราวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนิราศภูเขาทองกัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะศึกษาเรื่องนิราศภูเขาทอง เราต้องรู้ก่อนว่า นิราศคือบทประพันธ์ประเภทหนึ่งที่แต่งขึ้นเพื่อการบรรยายถึงสภาพการเดินทาง สภาพภูมิประเทศ ตลอดจนรำพันถึงการจากหรือพลัดพรากจากผู้เป็นที่รักยิ่ง ในสมัยก่อนการเดินทางค่อนข้างลำบากและใช้เวลานาน จึงมีการประพันธ์บทกวีขึ้นเพื่อคลายเหงา เนื้อหาของคำประพันธ์ประเภทนิราศมักจะเป็นเรื่องราวและสถานที่ที่พบเห็น เชื่อมโยงเข้ากับความรักของผู้ประพันธ์ ผู้แต่งเรื่องนิราศภูเขาทอง คือ ท่านสุนทรภู่ มีฐานันดรเป็นพระสุนทรโวหาร นามเดิม ผู้ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ถึงพุทธศักราช 2398 เป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียง ได้รับการยกย่องให้เป็นกวีเอกของโลก และเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม คนที่ 5 เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 200 ปี ซึ่งนับได้ว่าเป็นสามัญชนคนแรกที่ได้รับเกียรตินี้ นิราศภูเขาทองเป็นวรรณคดีประเภทนิราศได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นนิราศเรื่องที่ดีที่สุดของสุนทรภู่ ท่านแต่งขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเล่าถึงการเดินทางจากวัดราชบูรณะเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อเดือน 11 ปีพุทธศักราช 2373 นิราศภูเขาทองแต่งด้วยกลอนนิราศมีจำนวนทั้งหมด 88 บท โดยกลอนนิราศจะมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพแต่แตกต่างกันที่กลอนนิราศจะขึ้นต้นด้วยวรรครับและจะแต่งต่อไปอีกกี่บทก็ได้แต่ต้องให้จบด้วยวรรคส่งที่มีคำสุดท้ายจบลงด้วยคำว่าเอ่ย คำประพันธ์ยังคงมีความไพเราะเรียบง่ายใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย บรรยายถึงความรู้สึกได้ดี และเล่าถึงสภาพของเส้นทางที่เดินทางผ่าน โดยมักจะมีการเปรียบเทียบชีวิตและโชคชะตาของตนกับธรรมชาติรอบข้างที่เดินทางผ่าน สุนทรภู่แต่งนิราศภูเขาทองขึ้นเพื่อพรรณนาชมความงามของสถานที่ต่างๆและสอดแทรกด้วยการรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รักตามที่ตนได้พบเห็นระหว่างเดินทางไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทอง การเดินทางในครั้งนี้สุนทรภู่ออกเดินทางจากวัดราชบูรณะ โดยใช้เรือแจวล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยาผ่านพระบรมมหาราชวัง สุนทรภู่รำพันถึงความหลัง เมื่อตอนที่ตนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่ทรงชุบเลี้ยงไว้ในราชสำนักผ่านท่าแพ ท่าราชวรดิตเมื่อเดินทางถึงวัดประโคนปักแต่ก็มองไม่เห็นเสาหินที่เลื่องลือกันสุนทรภู่ได้ขอพรให้พระพุทธคุณคุ้มครอง จากนั้นก็เดินทางผ่านโรงเหล้า บางจากบางพลูบางพลัด บางโพ บ้านยวน ผ่านวัดเขมาภิรตารามตลาดแก้วและตลาดแก้วนี้สุนทรภู่ครวญถึงแม่จันซึ่งเป็นภรรยาเคยให้ผ้าห่มแพรดำแก่สุนทรภู่ก่อนไปเมืองแกลง เดินทางต่อจนถึงตลาดขวัญหรือจังหวัดนนทบุรีในปัจจุบันเข้าไปทางบางธรณีเกาะเกร็ด บางพูดบ้านใหม่ บางเดื่อ บางหลวง เมื่อมาถึงสามโคก สุนทรภู่ได้รำพันถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย ซึ่งประทานนามสามโคกว่าเมืองปทุมธานี และให้เป็นหัวเมืองชั้นตรี แล้วก็เดินทางต่อเมื่อถึงเกาะใหญ่ราชครามในตอนเย็น จึงหยุดพักค้างแรม เช้าวันรุ่งขึ้น สุนทรภู่ก็ออกเดินทางต่อโดยลัดเลาะมาจนเข้าเขตพระนครศรีอยุธยา ล่องเรือต่อมาผ่านทางจวนเจ้าเมือง และไปพักค้างคืนที่วัดหน้าพระเมรุ รุ่งเช้าวันต่อมา สุนทรภู่ก็เดินทางไปวัดภูเขาทอง หลังจากได้นมัสการเจดีย์ภูเขาทองแล้ว สุนทรภู่ก็เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดอรุณราชวราราม นิราศภูเขาทอง สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทย และสภาพสังคมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้เป็นอย่างดี วรรณคดีนิราศภูเขาทองได้รับการยอมรับจากผู้อ่านว่ามีความงดงามด้านวรรณศิลป์จากการสรรคำที่ไพเราะโดยเฉพาะการเล่นสัมผัสใน ทั้งสัมผัสพยัญชนะ และสัมผัสสระ มีความหมายลึกซึ้งกินใจ และยังมีการใช้คำเพื่อสร้างจินตนาการ โดยใช้ถ้อยคำที่เรียบง่าย ทำให้เห็นภาพชัดเจน
ดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกลอกกลับกระชอกชาดชัดชวัดเฉวียน บางพรุ่งพรุ่งวุงวงเหมือนกงเกวียน ดูเวียนเวียนควางควางเป็นวางวน
เป็นยังไงกันบ้างคะ คงจะเพลิดเพลินและจินตนาการกับการเดินทางของท่านสุนทรภู่ที่บรรยายผ่านบทกลอนอันแสนไพเราะกันใช่ไหมคะ ยังมีวรรณคดีและบทกลอนที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่รอให้น้องๆทุกคนค้นหาความรู้อยู่นะคะ ส่วนตอนนี้พี่ขนมตาลต้องขอลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ